เริ่มมาตาแรกนะครับ ผมก็ได้ปิดประตูห้องเต้นรำก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะเอา skill การซุ่มยิงของ sniper นะ จากนั้นสีชมพูเป็นฮันนี่บีนะ สีชมพูก็ได้มาเกาะผมนะ แล้วผมก็ยืนแกล้งทำ quest อยู่สักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นเพื่อนตัวแฝงของผมก็ได้ปิดไฟนะครับ ผมก็เลยเดินออกมากะว่าจะหาคนยิงนะครับ ผมเห็นคนอยู่นี้นะครับ ผมก็เลยมาซูมตรงสีฟ้านะครับ แล้วก็ยิงสีเขียวไปนะครับ sniper เราเป็น sniper epic นะ ก็แบบไม่ต้องกลัวว่าใครจะสงสัยเราเลยนะ พอผมได้ skill ซุ่มยิงอีกรอบนะครับ ผมก็เลยเดินออกมานะครับ แล้วก็จะมาหาคนยิงเหมือนเดิมนะ เห็นตรงนี้อยู่กันเยอะดี ผมก็เลยยิงไปเลยนะครับ เราเป็น sniper epic นะ เราวิ่งอยู่นะ เขาไม่สงสัยเราหรอก จากนั้นสีส้มก็ได้กดโหวตศพของสีน้ำเงินมานะ แล้วการประชุมรอบนี้ก็ไม่มีใครถูกโหวตออกนะครับ ทุกคนโหวตข้ามไปว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็ได้เรียกทุกคนมารวมตัวที่สวนลอยฟ้านะ พอผมเห็นสีขาวเดินมานะครับ ผมก็แกล้งสไลเดอร์นะครับ จากนั้นก็ยิงไปเลยนะครับ แล้วผมก็สไลด์ลงไปแบบชิวๆนะครับนะ แล้วเพื่อนของเราก็ปาไปอีกตัวหนึ่งทำให้เกมนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เริ่มมาเกมที่สองนะครับนะ ผมก็ได้ปิดไฟแล้วก็ปิดประตูห้องไฟไปด้วยนะครับ จากนั้นผมก็จะเดินขึ้นไปหาคนปาดนะ แต่ก็ไม่มีใครให้ปาดเลย ผมก็เลยเดินลงมานะครับ จากนั้นสีเหลืองก็ปาดสีส้มไปนะ ผมก็เลยมาดื่มน้ำป่องเพื่อที่จะเอา skill ซุ่มยิงนะครับนะ แล้วก็เดินเข้ามาในห้องไฟ แต่ทุกคนก็แก้ไฟกันเสร็จแล้วนะ ผมจะปิดประตูห้องไฟก็ไม่ได้ แล้วสีชมพูก็กดโหวตศพของสีส้มมานะครับ ซึ่งการประชุมในรอบนี้ครับ ก็ไม่มีใครถูกโหวตออกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยนะครับ ว่าเพื่อนผมเป็นคนปาด จากนั้นพอออกมาจากการประชุมนะครับ ทุกคนก็ได้มาแก้ไฟนะ ส่วนผมก็มายืนดื่มน้ำป่องนะ จากนั้นพอประตูเปิดผมก็ได้กดเล็งแล้วก็ยิงไปเลยนะครับนะ เพราะว่าไม่มีใครสงสัยผมอยู่แล้ว จากนั้นผมก็มือลั่นนะครับ ไปกดโดนโหวตศพนะครับ ซึ่งการประชุมในรอบนี้นะครับ ผมก็เกือบไม่รอดเนื่องจากวลีเด็ดนะครับ ตานี้มีหมอนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ แต่ผมก็รอดมาได้ พอออกมาจากการประชุมนะครับ ตัวแฝงก็ได้ปิดสื่อสารมานะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ไปช่วยแก้นะครับ เพราะว่ารอจังหวะอยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้ผมก็เลยกดซูมแล้วก็เข้าไปยิงเลยนะครับนะ ไม่มีใครเห็นนะว่าผมขยับอยู่นะ จากนั้นพอผมเดินขึ้นมาสีเขียวก็ยืนงงๆนะครับ สีเหลืองก็ทำเป็นแก้สื่อสารนะครับ แล้วจากนั้นสีชมพูก็ได้กดโหวตศพมาอีกแล้วนะครับ แล้วการประชุมในครั้งนี้ทุกคนก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันโหวตสีม่วงออกไปนะครับ แล้วตานี้ก็ได้จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เริ่มเกมที่สามมานะครับนี่คลิปนี้ทุกเกมนี้ด่านไม่ซ้ำกันเลยนะเนี่ย ผมก็ได้ปิดปฏิกรณ์มานะครับ จากนั้นผมก็เดินไปเหมือนจะแก้ปฏิกรณ์นะนะ พอผมเดินเข้ามาที่ห้องปฏิกรณ์ผมก็ได้มาแก้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกเรือจะสงสัยนะ จากนั้นก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามานะ พอเปิดประตูมาเสร็จผมก็เลยเล็งแล้วผมก็ยิงไปเลยนะครับนะ จากนั้นผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ ไปดื่มน้ำป่องแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าสีน้ำเงินกำลังลากศพนะครับ ผมก็เลยเสแสร้งเป็นคนดีนะครับ พาสีน้ำเงินมาชุบนะครับนะ แล้วผมก็เดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็เจอศพสีส้มนะครับ เพื่อนเรา แล้วจากนั้นสีน้ำเงินก็กดปุ่มมานะครับ จากนั้นตานี้ทุกคนก็โหวตสีเหลืองไปนะครับ แต่สีเหลืองไม่โดนโหวตออกนะเพราะว่ามีคนกดโหวตข้ามเยอะกว่าเพราะว่ากลัวโจ๊กเกอร์นะ พอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็ได้มาแก้ปฏิกรณ์นะครับเพราะว่าทำเหมือนผมเป็นคนดีนะ ความจริงแล้วผมก็กลัวสีน้ำตาลแหละสีน้ำตาลเป็นนายอำเภอ พอผมแก้ปฏิกรณ์เสร็จนะครับ ผมก็เห็นคนเกียดอีโมจิจอมตะกามนะครับ ผมก็ยิงไปเลยนะครับ ลากหัวคมๆนะครับ จากนั้นสีม่วงก็ได้กดโหวตศพมานะครับ แล้วตานี้ทุกคนก็โหวตข้ามมันนะครับว่าทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นสไนเปอร์ พอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็ได้มาแก้ปฏิกรณ์เลยนะ จากนั้นผมเห็นทุกคนมารวมกันเยอะดีครับ ผมก็เลยเล็งแล้วก็ยิงสีน้ำเงินไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็ได้โดดท่อหนีนะ แต่สีแดงเขาก็เห็นผมพอดีนะ ผมก็เลยจะไปดักสีแดงนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ เดินมาเจอกับสีม่วง แล้วก็ลงมาก็เจอศพสีขาวนะ แล้วสีม่วงก็กดโหวตศพสีขาวมาทำให้สีแดงไปชุบไม่ทันนะครับ จากนั้นตานี้ทุกคนก็โหวตกันไปมั่วหมดเลยนะ แล้วสรุปก็คือโหวตเสมอกันนะครับ ไม่มีใครโดนโหวตออก จากนั้นพอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็ได้ปิดสื่อสารมานะครับ เพราะว่ามีคนบ่นว่าผมปิดปฏิกรณ์เยอะเกินไปนะ ผมก็เลยเล็งแล้วยิงไปเลยนะครับ แล้วเสียมตาลก็วิ่งมานะครับ แต่เสียมตาลเขาไม่เห็นผมนะ สีม่วงก็วิ่งสวนผมขึ้นไปนะ จากนั้นผมก็เดินหนีมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงห้องนี้แล้วก็มายืนแอบอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะ พอผมมาแอบได้สักพักหนึ่งผมเดินมานะครับ ผมก็เห็นสีแดงเอาสีเหลืองมาชุบนะ ผมก็เลยเล็งแล้วก็ยิงสีแดงทิ้งไปนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีหมอมาชุบคนอีกนะ แล้วผมก็ปิดไฟไปนะครับ จากนั้นผมก็วิ่งมาแล้วก็มาแก้ปฏิกรณ์นะนะ อยู่กับสีชมพูสองคนนะครับ จากนั้นพอแก้เสร็จนะครับ สีม่วงก็กดโหวตศพสีเหลืองมานะครับ แล้วตานี้ก็ไม่มีใครถูกโหวตออกนะครับ เพราะว่าโหวตข้ามกันไปนะครับนะ เหลือสามคนยังจะโหวตข้ามอีก จากนั้นพอออกมาจากการประชุมผมก็มารอยิงสีม่วงนะครับ แล้วผมก็ซูมสไนแล้วก็ยิงสีม่วงมาเลยนะครับ แล้วเกมนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะ